ก่อนที่จะมาแบบอยู่โตเกียวทำอะไรมาบ้าง
อ๋อครับผมก็สวัสดีนะครับก่อนที่ชอปเปอร์จะมาอยู่โตเกียวก็พอเรียนจบก็ทำงานกลางคืนครับผมร้องเพลงกลางคืน
อืม
อ๋อ
ร้องเพลงอยู่ที่ร้านเหล้าอะไรเงี้ยครับ
อยู่กรุงเทพเหรอ
เคยร้องเพลงมาก่อนเหรอ
ใช่เคยร้องเพลงมาก่อน
ที่ไหน
อืม
ได้เต้นด้วยไหม
ที่ไหน
ใช่ครับผมแล้วก็เต้นมีเต้นบ้างครับ
อ๋ออยู่กรุงเทพเหรอ
ทำไมเต้นเป็นเคยเป็นทหารเคยเป็นแดนเซอร์มาก่อนเหรอ
เคยเป็น train อ๋อก็คือผมระหว่างที่ผมทำงานผมก็เป็น trainee ฝึกหัดด้วยใช่ก็เป็นศิลปินฝึกหัดเหมือนกันกับน้องอาร์ตแต่ว่า
อ๋อ
ไม่ชินกับว่า trainee เลย เหมือนได้เป็นชะนีอะไรอย่าง
แล้วช่วงนั้นที่เราไปเป็นนักร้องในผับอะไรเงี้ยเราได้เงินดีไหมคะได้เงินดี
เอ อมันก็ไม่ค่อยครับแล้วมันก็
เขาให้เป็นวันเหรอ
เขาให้เป็น week ครับ week แล้วก็
ได้ประมาณเท่าไหร่คะ
เราเปิดเผยได้ไหม
ถ้า
เออ
เออ
ก็ไม่ได้บอกชื่อที่จะทำ
เอาถ้า
ใช่ไหม
<laughs> เออไม่
กล้องอยู่นี่ค่ะไม่ไปมองกระจก ไอ้พวกที่ชอบกระจกห้องฉันไงไหม
แต่ว่าไม่ถึงว่าเรื่องเนี้ยผมจะเคยเล่าไปแล้วเขาก็จะรู้ว่าอยู่ที่ไหน
อ่า
อ๋
อันนี้
งั้น
อ
เราไม่ถามดีกว่าเนาะโอเค
ใช่ครับแต่ว่าก็จะมีเป็นบางครั้งที่แบบว่า
เอ้าเธอก็อยู่หลายร้านนี่
ใช่อยู่หลายร้านก็คือเหมือนบางทีก็เป็นวงวิ่งบางทีก็เป็น
เออก็พูดได้อยู่แล้ว
house band อะไรเงี้ยครับถ้าวงวิ่งก็จะได้เป็นแบบชั่วโมงละแบบว่า600-700
สมมติวงวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
700-800อะไรเงี้ยครับแล้วก็อันนี้ไม่รวมทิป
แล้ววันหนึ่งกี่ชั่วโมงอ่ะ
600-700
วันหนึ่งวันหนึ่งผมก็ร้องประมาณ3-4
เยอะอยู่นะ
ล้านได้ครับผมสามสี่
แล้ว 1 ล้านเป็นหนึ่งชั่วโมงไหมหรือว่าอ๋อ
ใช่ครับ1 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้
สามสี่ล้าน 4 ชั่วโมง
จอห์นวิ่งร้าน
ใช่ครับ
วันหนึ่งก็ได้หลายบาทในทั้งนั้นถ้าเปิดวันละหลายล้าน
เออ
ใช่แต่ว่าก็มันต้องแลกกับสุขภาพที่แบบเราต้องเสียไปเพราะว่า
มันต้องวิ่งไปหลายที่
อันนี้ก็เสียเหมือนกันนะโตเกียวก็เสียเหมือนกัน
เออโตเกียวก็บ้าบออยู่นะ
เพราะ
ว่าจริงเหรอ
สุขภาพ อาจจะด้วยความที่ว่า
ไม่ระบบอยู่
อาจจะด้วยความที่ว่าเราต้องแบบเราต้องดื่มด้วยเราต้องอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อ๋อดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำนักร้อง
ใช่มันก็เลยทำให้เราแบบเอาเงินที่ได้มาไปรักษาตัวเอง
แล้วทำไม
ไม่เดี๋ยว
ได้มาออดิชั่นทำไมได้ทักเข้ามาในไลน์สมัคร
รู้จักอะไรมาก่อนไหมมีใครแนะนำอะไรยังไง
เออ
คือรู้จักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อยู่แล้วตั้งแต่คือรู้จักมานานแล้วมากๆตั้งแต่ไอ้คลิปไอ้ฮอผมหัวไปฝากตังอะไรอย่างเงี้ยคืออันเนี้ยรู้จักแล้วทีเนี้ยผมแต่ผมอะไม่ได้ติดตามว่าอ๋อค่ายโตเกียวเป็นยังไงจน
อ่า อ่า
เหมือนกับว่าผมเป็น trainee พอเป็น trainee เสร็จปุ๊บ ก็รู้สึกว่าตรงนั้นอะมันไม่
เทนนี
work กับเราใช่ครับก็เลยคุยกับแม่ก็เลยบอกแม่เดี๋ยวชอบอยากจะแบบ
หมายถึงว่าเป็น trainee ด้วยทำงานร้องเพลงด้วยเหรออ่า
กลับบ้าน กลางคืนใช่ใช่ครับ ณช่วงนั้นแล้วก็เลยแบบว่าคุยกับแม่ว่าแม่ถ้าเกิด อยู่กรุงเทพมันไม่ work เดี๋ยวจะกลับไปอยู่แถวบ้านเรานะอะไรเงี้ยครับผมแล้วทีนี้ก็เลยพอเห็น
อืม
โตเกียวมิวสิกเปิดรับสมัคร
รับสมัคร
ก็เลย
เป็นไงบ้างตอนนั้น
จริงๆด้วยความที่เราเป็นนักร้องมาก่อนเนาะเรานักร้องก็คือเราก็หวังว่าอยากให้เขาเปิดรับสมัครออดิชั่นนักร้องชาย
อืม
อืม
แต่ว่าเขายังไม่ได้เปิดรับสมัครออดิชั่นเขาเปิดรับสมัคร
เออ
แดนเซอร์
แดน
แดนเซอร์อย่างเดียว
นักร้องหญิงก่อนแล้วเราก็รอตอนนั้นเราก็รอว่าแบบเอ้ยเขาจะเปิดบริษัทอะไรนะออดิชั่นนักร้องชายหรือเปล่า
อ่า ใช่ไหมอืม
ก็เลยไม่เปิด
ก็ไม่เปิดเลย
ใช่เออไม่เปิดพอเปิดแดนเซอร์
ไม่เคย ประกาศแล้วน้องชายนะ
ใช่
พอเปิด
เยอะแล้วดู
พอเปิดว่ารับสมัครแดนเซอร์ปุ๊บก็เลยนะตอนนั้นก็เอ้ย ด้วยความที่เราตอนนั้นเราเป็น trainee อยู่แล้วเราก็เลยได้ฝึกเต้นได้อะไรอยู่แล้วตลอดอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็เลยอ่ะถ้าอย่างนั้นเราก็
อืม
ไม่เป็นไรเป็นแดนเซอร์ก็ได้ เพราะว่าอยากเข้ามาทำงานอยากเข้ามาอยู่ที่โตเกียวมิวสิกก็เลย
อืมอืม
แล้วตอนที่สมัครคิดว่าเราจะได้ไหม
ไม่คิด เพราะว่าด้วยความที่คือ
ไม่แน่
ด้วยความที่รู้สึกว่า พอมองว่า
ก็ถามเยอะไหมตอนนั้น
คน คือแบบเอาจริงๆคือพอรู้ว่าแบบ ถามสัดส่วนถามอะไรเงี้ย ผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของส่วนสูงตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะว่า
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
อืมอืม
ผมสูง171นะครับผมซึ่งแบบมันคือมันเป็นคนตัวเล็กอะไรเงี้ย ส่วนมากคือถ้าเป็นแดนเซอร์ก็จะแบบค่อนข้างตัวสูงหน่อยสูงโปร่งเหมือน
สูง
feel อาร์ตอย่างเงี้ยครับผมก็จะกำยำหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าแบบอุ๊ยจะได้ไหมนะอะไรเงี้ย พอ ถูกเลือกมาก็เลยแบบอุ้ยรู้สึกแบบดีใจมาก
อืม
อืม
ครับผมก็ประมาณนี้
ไป วันนี้แต่รู้แต่ว่าไปเห็นจากโพสต์ไหนโพสต์ที่เขาประกาศรับสมัครโพสต์ในเฟซหรอ
ไม่ เออ
โพสต์ในเฟซเลยครับผม คือผมเห็นก่อนแม่เลยแล้วก็เลย cap แล้วก็ส่งไปให้แม่แล้วก็แม่ชอบจะออดิชั่นอันนี้นะ
ไม่แต่เขาต้องตัดสินใจนะเพราะว่าจากนักร้องเขาเคยเป็นนักร้องร้องเพลงอยู่แล้วเออแล้วมาเป็น
เขาจะมาเป็นแดนน่ะเออ
เพราะว่า ก็โตเกียวไม่เคยประกาศรับสมัครน้องชายสักที
อืม
ทำยังไงถึงจะเป็นส่วนหนึ่งของโตเกียวได้ก็ต้องมาเป็น
ใช่
แดนน่ะ
ใช่ครับ
แดนเซอร์ก่อนถูกไหม
ใช่ใช่
นี่คือที่มาที่ไปของการเป็นแดนเซอร์
ใช่
ไม่ใช่ว่า มาเลยแต่มันมี story ของมันอยู่
อืม
ว่า จากร้องเพลง
ใช่ แต่พี่ชอปเปอร์น่ะตอนแรกที่ว่าออดิชั่นเข้ามาน่ะคือเรายังไม่ได้เล็งไว้เพราะว่าคือส่วนสูงยังไม่ได้ตอนนั้นนะเพราะว่าเรารับแบบ
ลงมาเต้นอีก
standard ก็ประมาณเท่าพี่อาร์ตตอนนั้น
อ่า
แล้วดูความใหญ่ความสูงช่วงนั้นเนาะ
ครับ
ใช่เพราะเราอยากได้แบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นแบบมาตรฐานเดียวกันนะสิเนาะ
อ่า
แล้วทีเนี้ยแบบ ก็เห็นเราก็ถามเขาแหละเราก็เล็งเขาไว้อยู่ว่าแบบเออคนนี้เผื่อเอาง่ายพี่ชอปเปอร์นี่เป็นคนที่เผื่อเลือกเผื่อเหลือ
อ้า
ตอนนั้นเผื่อเหลือก็คือแบบ
ย
ได้ครับไม่เป็นไร
ว่า ถ้ามัน
โกกิ
ถามมันบางคน
ขาดไหมนี่
ถ้ามันไม่ครบหกคนเราก็จะเลือกคนนี้มา
อ่า
แต่
อ่า
ซึ่งตอนนั้น
ว่าเห็นเชื่อไหมว่าเห็นคนไอ้ชอปเปอร์ก่อนเลยว่าโกกิมันส่งมาพี่คนนี้
เออ
ส่งมาอะไรนี้
คนที่เล็งไว้
ไม่แบบลิ้นหุ่นลิ้นอะไรนี่ก็ส่ง COMMENT เรื่องหุ่นอะไรเงี้ย
คือแบบทรงเขาดีโงเฮงเขาดี
ส่งดีเต้นดีเต้นบอยเต้น
แต่ตัวเล็ก ใช่ไหมติดที่ตัวเล็กตัว
แต่ตัวเล็กถ้าตีถ้าเล็กก็เล็กก็เลย
ไม่แต่ว่าในกล้องมันเล็กอีกนะแต่ตัวจริงไม่ได้เล็กแต่ว่ามันก็อาจจะเล็กไปอีกใน
เล็ก
ส่วนสูง
กล้อง
ใช
ไง
แล้วช่วง่นั้นนางก็อาจจะเล็กกว่านี้เพราะช่วงนี้ก็มีเนื้อมีหนังขึ้นอยู่
แต่ทีเนี้ย มันเราก็ติดต่อกลับไปหาหลายๆคนก็มีหลายๆคนที่ ไม่ตอบเราแบบคือไม่มีความกระตือรือร้นที่จะแบบอยากมาอะไรเงี้ยเออมันส่งมาเฉยๆอะไรเงี้ยแต่กับคน
เออ
อืม
เนี้ยคนที่ชื่อชอปเปอร์เนี่ยก็คือเขาตอบกลับเร็วมากเราถามว่าพร้อมเริ่มงานได้วันไหนครับเขาตอบในไลน์ว่าวันนั้น
เออ อืม
พร้อมเริ่มงานได้เลยครับแบบ
อืม
อันนี้
ไปกับทีมงานเลย
ถามหน่อยว่าแล้วทำงานที่เก่าเป็นนักร้องวงเก่าที่ร้องเพลงที่เก่าเนี่ย
ครับ
ไม่ได้มีสัญญาหรอไม่ได้มีแบบที่จะต้องนี่หรอ
ไม่มีสัญญาครับ คือเหมือนกับด้วยความที่ร้องกลางคืนเฉยๆไม่เราจะไม่ได้มีสัญญาที่ผูกมัดใช่
ฟรีแลนซ์ใช่ไหม เป็นพาร์ทไทม์ใช่ไหม
ก็คือเราจะมีวงเป็นของตัวเอง
อืม
แล้วก็วิ่งไปตามร้านอย่างเงี้ยครับส่วนร้านที่เราทำประจำก็เราก็จะแจ้งเขาไว้ก่อนนั้นคือเราออกจาก
อืม
นักร้องเพลงกลางคืนมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละครับ ถึงได้เข้ามาโตเกียวใช่
อ๋อก็คือช่วงว่างแล้ว
ใช่ใช่ครับ เป็นช่วงที่ว่างแล้ว
อืม
อืม
Akute.